ละครชีวิตรักรักพยากรณ์ตอนจบ เบียร์กับแซมคบหากันมาระยะหนึ่งและกำลังมี plan ที่จะแต่งงานกัน แถมเจ้าบ่าวของเธอก็เป็นถึงอภิมหาเศรษฐี พอจอยรู้ข่าวก็รีบมาหาเธอ แก ฉันได้ข่าวว่าแกรวยมาก แฟนแกรวยติดอันดับสามของประเทศเลยใช่หรือเปล่า ก็ใช่อะนะ หูย ดวงแกดีจังเลยอะได้มหาเศรษฐีเป็นแฟนอะแกทำบุญด้วยอะไรฮะ อ๋อนึกออกละ ต้องเป็นเพราะว่าฉันพาแกไปทำบุญบ่อยๆแน่ๆเลย บุญถึงได้ส่งผลให้แกได้ดิบได้ดีเป็นเมียเศรษฐี ไม่ได้ใช้ดวงอะไรหรอก มันเป็นพรหมลิขิตต่างหาก ฉันกับเขาเจอกันโดยบังเอิญ แล้วก็รักกันคบกัน ไม่ใช่ดวงอะไรทั้งนั้นแหละ อ่ะไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ฉันน่ะอยากจะมาขอยืมเงินแกหน่อยอ่ะ ไม่เยอะหรอกนะ แสนเดียวก็พอนะเบียร์นะ ฉันไม่มีให้หรอก เอ๊ะ จะไม่มีได้ยังไง ก็แกน่ะ เป็นแฟนมหาเศรษฐี แฟนแกรวยติดอันดับสามของประเทศแบบนั้นก็จะบอกว่าแกไม่มีเงินได้ยังไง ที่สำคัญนะ ฉันเห็นแกไลฟ์ขายของทุกวี่ทุกวัน ขายของทุกวันขนาดนี้จะไม่มีเงินได้ยังไง ใช่ ฉันมีเงินเพราะว่าฉันทำงาน เงินก็เป็นเงินของฉัน ฉันหามาฉันก็จะเอาไปเที่ยวหาความสุขของฉัน อะไรกัน เพื่อนเดือดร้อนก็ยังจะเอาเงินไปเที่ยวได้ลงคอ แกน่ะ มันเป็นคนไม่มีน้ำใจเลยนะเบียร์ ให้อาหารหมาอาหารแมวยังดีกว่าให้เธอยืมเงิน นี่นี่นางเบียร์แกเปรียบฉันเป็นหมาเป็นแมวเลยเหรอ จอยรู้สึกเจ็บใจมากที่ยืมเงินกับเบียร์ไม่ได้เลย เบียร์กลับมาที่ไทยหลังไปอยู่กับคู่มั่นมาหลายเดือน เธอบังเอิญได้เจอกับชัยยศคนรักเก่า เบียร์ดีใจจังเลยที่ได้เจอกับเบียร์อีก ดีใจเหมือนกันที่ได้เจออีก เป็นยังไงบ้างล่ะ กับผมหย่ากับบัวแล้วนะ เราสองคนไปกันไม่ได้ แต่งงานกันไม่ถึงสองเดือนเราก็หย่ากัน ทำไมอ่ะ ก็เข้ากันได้ดีนี่นา ทำไมถึงไปกันไม่ได้ ดวงของผมคงไม่สมพงกับเขาอ่ะ นี่เชื่อเรื่องดวงตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ไหนว่าเรื่องดวงเป็นเรื่องงมงายไง ผมก็เริ่มเชื่อบ้าง ตอนหมอดูทักว่าเขากับผมไม่ใช่เนื้อคู่กัน ผมน่าจะเชื่อหมอดูตั้งแต่แรก เวลาที่เราทุกข์เราก็มักจะถูกชักจูงได้ง่ายๆแบบนี้แหละ อย่าไปเชื่อดวงให้มากนักเลย เบียร์ ผมยังคิดถึงเบียร์อยู่นะ แต่ฉันไม่คิดถึงคุณแล้ว คุณคงมีความสุขมากสินะ ได้ข่าวว่ามีแฟนใหม่เป็นเศรษฐีนี่ มากถึงมากที่สุดเลยล่ะ ไปก่อนนะ จะต้องเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวน่ะ ชัยยศมองตามอย่างเสียดาย เบียร์นับวันจะสวยขึ้นดูดีขึ้นทุกวันทุกวัน เบียร์แต่งงานกับแซมคนรักของเธอ หญิงสาวมีความสุขมาก ทำบุญตามโอกาส ไม่มีเรื่องสายมูใดๆมาอีกแล้ว โอ้ยคุณเบียร์ ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกนะได้ข่าวว่าไปอยู่ที่อเมริกาตั้งเป็นเดือน ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกเหมือนกันค่ะ หน้าคุณหมองหมองไปนะคะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ยทำไมหน้าหมองหมองไป ช่วงนี้ไปทะเลนะคะ แดดแรงหน้าก็เลยหมอง ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว หน้าหมองแบบนี้มันหน้าหมองเหมือน ดวงไม่ค่อยจะดีราหูอมแน่ๆเลยล่ะค่ะ ก็ให้มันอมไปเถอะค่ะอมให้มันมิดเลยยิ่งดีไม่ต้องคายออกมาก็ได้ นี่คุณพูดประชดแบบนี้แปลว่าคุณเบียร์ไม่เชื่อฉันใช่ไหมคะ อย่าประมาทอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทไม่ใช่ว่าตัวเองรวยแล้วจะประมาทไม่ได้นะคะ อะไรจะเกิดกับฉันก็ให้มันเกิดนะคะ คนเรามันฝืนดวงฝืนชะตาไม่ได้หรอก ไม่เชื่ออย่ารบหลู่อย่าหาว่าฉันไม่เตือน บอกตัวเองเถอะ ตัวเองอะ ทำนายทายทักไว้ซะบ้างนะว่าจะตายเมื่อไหร่ หญิงสาวพูดออกไปด้วยความโกรธหมอดูฮึดฮัดขัดใจเดินหนีทันทีแต่เดินไปไหนไม่ไกลก็โดนรถชนตาย เฮ้ยคนเรารู้วันเกิดไม่รู้วันตายจริงๆเบียร์ถอนหายใจเธอกลับมาใช้ชีวิตปกติกับสามีของเธอ คุณอยากไปไหนจ๊ะ เราแต่งงานกันมาอาทิตย์หนึ่งแล้วผมยังไม่มีเวลาพาคุณไปฮันนีมูนเลย เบียร์อยากไปเที่ยวรอบโลกอยากรู้ว่าประเทศต่างๆเขาเป็นยังไง ได้สิคุณอยากไปที่ไหนผมจัดให้คุณไปดูโปรแกรมมาเลยแล้วกัน ขอบคุณมากนะคะแซมที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของฉัน คุณต่างหากล่ะที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของผม ถ้าไม่มีคุณผมยังไม่รู้เลยว่าชีวิตผมจะเป็นยังไง ทั้งคู่มองกันด้วยสายตาหวานซึ้งเต็มไปด้วยความรักเบียร์รู้สึกว่าเธอโชคดีที่ได้มาเจอผู้ชายคนนี้ อะไรที่มาถูกที่ถูกเวลามักจะง่ายเสมอ ส่วนจอยเองก็กำลังถังแตกไม่มีเงินเพราะไม่มีเพื่อนคนไหนให้หลอกอีกแล้วชัยยศเคว้งคว้าง เลิกกับเมียตอนนี้ตัวเขาเองก็กำลังจะล้มละลาย เป็นยังไงบ้างล่ะชัยยศไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีหรือเปล่า ไม่สบายอ่ะผมกำลังแย่ แย่ๆแบบนี้ไปหาหมอดูสิเผื่อว่าหมอดูจะช่วยอะไรได้เห็นไหม ฉันพานางเบียร์แฟนเก่าของคุณน่ะ ไปดูดวงไปทำบุญตอนนี้หล่อนเลยได้กลายเป็นเมียมหาเศรษฐีเชิดหน้าชูคอเป็นงูเห่าเลย ผมไม่เชื่อเรื่องดวงอ่ะ แหมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไว้บ้างนะเชื่อฉันเถอะนะ ลองไปหาหมอดูดู ไม่ต้องเสียเงินอะไรก็ได้ฉันจะพาไป ชัยยศหลงกลไปหาแม่หมอตามคำชวนของจอย อุ้ย ดวงแย่นะเนี่ย แย่ยังไงล่ะครับ ราหูอมจนมอดไหม้ไปหมดแล้วเนี่ย ฮะ แล้วผมต้องทำยังไงอ่ะ ขายบ้านแล้วเอาเงินมาทำบุญซะ เฮ้ย ให้ผมขายบ้านเลยเหรอ แน่ใจนะว่าถ้าผมขายบ้านมาแล้ว ดวงอะไรจะดีขึ้นน่ะ ช่วยได้แน่นอนน่ะ เชื่อฉันเถอะ เอาเงินมาทำบุญ แล้วฉันจะสวดมนต์ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสูญเสียไปกลับคืนมา ถ้าไม่ได้ล่ะ คุณกล้าคืนเงินผมหรือเปล่า ได้สิ ฉันจะคืนให้ทุกบาททุกสตางค์ ถ้าเกิดว่าไม่เห็นผลอย่างที่ฉันบอกแล้วก็ งั้นก็ได้ ผมจะลองดู ชัยยศขายบ้านเพื่อเอาเงินมาให้แม่หมอ แต่ชีวิตของเขาก็ยังคงย่ำแย่ จอย ไหนเงินที่คุณกับแม่หมอบอกว่าจะคืนผม เงินอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง ก็เงินผมที่แม่หมอเอาไปยังไงล่ะ ฉันไม่รู้เรื่อง แม่หมอเอาไปก็เรื่องของแม่หมอ ฉันมีหน้าที่แค่พาคุณไปอ่ะ คุณจะไปจ่ายไปอะไรกับแม่หมอ ฉันไม่รับรู้ทั้งนั้น นี่แกจะโกงฉันเหรอจอย อะไรกัน อยู่ๆก็มาใส่ร้ายกันเนี่ย ฉันบอกว่าฉันไม่รู้เรื่อง ตัวเองโง่ไปจ่ายแม่หมอเองมาโทษฉัน แต่เธอพาฉันไปนะ พาไปเฉยๆ ฉันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรด้วย เธอโกงฉันใช่ไหมจอย เธอร่วมมือกับนางแม่หมอโกงฉันเหมือนที่เคยโกงเบียร์ อย่ามาปากพร่อยนะ เดี๋ยวก็ได้โดนข้อหาหมิ่นประมาทหรอก ชัยยศหมดหนทาง หมดตัวแล้วเพราะเชื่อคำพยากรณ์ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ